ไปไหนกันครับคุณละลาครับ
วันนี้เราจะไป หาเรื่องเช็คที่บ้านอาร์มกันไม่รู้อาร์มเขาอยู่บ้านปะเนี่ย
อ๋อ สงสัยคงอยู่แล้วผม ร้านนี้ก็ปิดนะครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยคนนั้นมองกูทำไมอะ
ร้านอะไรเขาไม่มีร้านครับพ่อแม่เขาทำงาน
อ๋อ
อันนี้ครับราชการครับ
เออลืมไปเพราะแม่งทำร้านราชการนี่หว่า อันนี้เราทำไปบ้านคุณน้ำนะผม เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเหม็นถังขยะเลยอะ
เฮ้ยวันนี้อาร์มอยู่บ้านปะเนี่ย
ต้องอยู่ดิไม่อยู่ไม่ได้
เมื่อกี้เนื่องจากภารกิจเรา fail มากเลยฮะ
ขอเย็นนี้เราขอแก้ตัวนะครับผม
มันอัดไม่ได้มันอัดไม่ได้ครับเมื่อกี้โทรศัพท์ผม
งานนี้เราขอแก้ตัวนะครับ
เดี๋ยวมาใหม่มาใหม่มาใหม่
เอาละครับเอาละ
อาร์ม เก็บค่า intro แพงหรอ เก็บค่า intro แพงหรอ ถ้าไม่ทำอ่ะ
ยังยุ่งเลยยังไม่ทำอะไรเลยอยู่คุยแชทอยู่
แพงหรอแพงหรอ
ไม่รู้ว่าถ้ามันดูมันมีมันลุกเล่นมันเยอะ
เฮ้ยเอา2 5 ฉาก4 5 ฉากวะ
แล้วเขียนว่าอะไร
ไอ้ซ่า มึงทำเหมือนมันได้ปะล่ะ
ก็โหก็ต้องดูก่อนล่ะมันไม่ขยับง่ายๆนะจะตัดไปฉากดีบางทีมันก็มีกระตุกบ้างนะ
อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
นะ
อยู่คนเดียวเด้อฮัลโหลลูกอาม อามลูกเหรอ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ไม่คิดจะ Harlem Shake จริงๆอ่ะ
No
ไม่คิดจะ Harlem จริงอ่ะ
No
เอาท่านั้นก็ได้ที่มึงบอกมึงชอบอ่ะ
เฮ้ยไม่คลิปเด็กเว้ย
คลิปเด็กได้ เอาเลยอามเนี่ยลูกก็อยู่เนี่ยเต้นพร้อมลูกเลย อามไม่คิดเอาจริงอ่ะ
ไม่เอา
เอาเถอะ
คือลักษณะจะไม่เอาแล้วครับ
แหม จริงนะไม่เอาจริงอ่ะ
ไปร้านเถอะ
มึงไล่กูอ่ะ
ไม่อะไอ้สัส
มึงไล่กูเลยอ่ะ แน่ใจนะ
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ
เบนเทนจะดูวะล่ะ
ไว้ค่อยว่ากัน ไว้ค่อยว่ากัน
ฮะ
ไว้ค่อยว่ากันเดี๋ยวดูก่อน
ดูอะไรครับ
เดี๋ยวคิดดูก่อน
<laughs> ไปคิดดูก่อนด้วย วันนี้100 ไลค์เลยนะอาร์ม ไม่กี่วัน100 ไลค์แล้วมันทำได้ไงอาร์ม
4 วัน 5 วันร้อยไลค์
ขยันกันจริง
4 วัน 5 วันเองรู้สึกว่าคิมบอกกดไลค์ที่100ด้วย
เฮ้ยเพื่อครีมน้ำมึง
ไม่เกี่ยวกัน
นะ คิมอุตส่าห์กดไลค์ที่100นะเว้ย
ไม่เกี่ยวอะไรมึงเอาด้วย
ดูสิ
ไม่ต้องคิดอะไรแล้วเต้นเลยอาร์มนี่ไง
No
ไอตัวเล็กก็อยู่นี่เต้นเลย
No
อาร์ม แน่ใจนะ
มึงนี่แน่ใจเหรอ
แน่ใจแน่ใจ
นะ
แน่ใจมากด้วย
โอ้มึงแน่ใจมากเลยเหรอ
เอาไงล่ะครับ
มันก็จะเที่ยงแล้วนะ
เหมือนใครคิดกูหิวข้าวเลย ข้าวเช้าไม่ได้แทะ
หาอะไรกินนี่ไง
โอ้โห
เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปก่อนจริงไหม
เดี๋ยวกูจะคลิปเกมต่อ ลงบอสต่อ
บอสอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
รอพี่กิจแก้บอสอยู่ครับ
บอสที่อะไร
อาร์มครับ ท่านั้นก็ได้ครับที่อาร์มชอบฮะได้ทุกท่าครับวันนี้
อะไร วันอื่นวันอื่นวันอื่น
<laughs> วันนี้นะครับ <laughs> ทำไมต้องวันอื่นครับ
วันอื่นครับวันอื่นครับ ไม่ได้ครับวันนี้ไม่ได้ครับ
ทำไมวันนี้ไม่ได้ครับคุณติดอะไรหรือเปล่าครับ คุณอาร์มครับ คุณติดอะไรคุณบอกผมสิครับ
ไม่ครับ
ทำไมไม่อะไรครับ
ผมไม่เต้นครับ
แน่ใจว่าจะไม่เต้นนะครับ
ไม่ใจครับ
กูจะบังคับมึงเอง <laughs> เต้นไหม1 2 3เต้นเร็วเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเอาแล้ว
เป็นไงของแม่ง โอ้ฮาเลมเช็ค
ไม่เอาวันตา
อาร์มเร็ว
อะไร
เร็ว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 
เร็วเต้นแล้วเนี่ยเพลงขึ้นแล้วเร็ว
ไม่
เร็วเร็วอาร์มเร็วเร็ว
เอาเร็วเต้นหน่อยเต้นหน่อย
15 วิก็พออาร์ม
หนึ่งวิก็ได้
ไม่ใช่วันนี้โอ้ไม่ใช่วันนี้ไปไป
งั้นพรุ่งนี้กูมาใหม่
เดี๋ยว พรุ่งนี้
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เหรอไม่อยู่
เอ้ยอยู่ปะเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไม่อยู่
เอาเลยเฮียแล้วพรุ่งนี้กลับไม่ทันแล้วใครจะจัดให้กูล่ะเนี่ย
ไม่มีอ้าวแล้วทำจัดแล้วของกิจกรรมอ่ะ
ไม่ใช่มึงจะอยู่ปะล่ะ
อาจจะอยู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะวันอาทิตย์ต้องไปเรียนไปโรงเรียนอีก
วันไหนวันไหน
วันอาทิตย์
อาทิตย์อ่ะกูจับวันเสาร์
เกี่ยวเยี่ยมมานี่แหละ
พรุ่งนี้มึงไม่ไปไหนใช่ปะล่ะ
ถ้าออนไปก็
พรุ่งนี้กูมาใหม่
ออน แล้วพรุ่งนี้จะไปไหนอ่ะ
ไปสมุทรปราการหน่อย กลับประมาณเที่ยงๆกลัวรถติดไงกลับไม่ทัน
เออ
แล้วให้กูนอนบ้านมึงไหมเนี่ย
นอนอะไรมึงก็ตื่น6 โมงเช้ามาเลยครับ
มอไซค์ใช่ไหม
เอาไงแล้วมึงจะจ่ายกับใครอ่ะเส้นชัยกับจุดเริ่มต้น
เออ
ไอ้ต้นไหมไอ้ต้นอยู่ไอ้หมิวไง
เออไอหมิวอ่ะ
ชวนไอ้หมิวไหมล่ะ
เอาวะ
เฮ้ยมึงคุยกับกูนี่ชวนไอ้หมิวไหม
เออ
กูจะได้ไปคุยให้ไง
เดี๋ยวดูก่อน
จะดูเหี้ยกันหลาวเนี่ย
ดูก่อน ไอเนี่ยไม่ต้องดูแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี่ย <laughs> มาดูคลิปดีกว่า ไป เฮ้ยอาร์มทำได้แล้วบอกด้วยนะ
เออ
intro นะไม่ใช่คลิปนะ
ไม่คลิปไม่คลิปอ่ะ
ฮะ
ไม่คลิปไม่คลิปอ่ะ
คลิปเถอะ
เนื่องจากวันนี้ภารกิจเฟลนะครับผมต้องสงสัยต้องไปทำกันเองแล้วครับ
ก็ เพื่อไม่ให้ผิดคำสัญญานะ
อ่า
เราก็จะไปถ่ายให้ดูกัน เนื่องจากคุณอาร์มเขาไม่กล้าถ่ายนะ
แต่ กลัวพอลูกอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
ใช่ฮะอายลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับผม จะ
ก็เดี๋ยวไปติดต่ออะไรเช็คกันที่บ้านนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
นี่ครับ hello hello เสื้อตาเชื่อเสื้อนะครับผม
ไปไปปิดดิปิด
ครับผม